โอเค สวัสดีทุกท่านกันด้วย ทุกท่านกันรับชม Genieza Channel ครับ วันนี้ผมก็จะทำคะแนนให้ได้มากกว่าหนึ่งล้านนะครับ โดย ใช้แค่นี้ครับ สมบัติผมก็มีแค่นี้จริงๆนะฮะ ก็โอเคจะมาโชว์กากกันเลย อืม คำว่ากากของผมนี่มันเยอะมากนะฮะ โปรดใช้วิจารณะในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ โอ้ย สโลว์จริงๆนะฮะ ไม่เป็นไร ไปนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมาก แค่อยากบอกว่า love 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 you โอเค ชึบชึบ เล่นกระจอกเนี่ย อืม มันกระตุกนะครับ ผมก็ต้อง ใช้สมาธิเล่นอย่างมาก มั้ง นะครับ อืม เลยอย่ามาชี้ใจมาก ก็ถ้าใครมีทริคดีก็ฝากบอกผมหน่อยนะครับ ก็ผมไม่รู้จริงๆนะฮะ ก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนนะฮะ แต่ก็ไม่รู้ใครเอามันเข้ามานะครับ บางคนคนเก่าก็เรียกสกา ก็ถือว่าใช้ได้นะคะแนนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สิบเอ็ด สิบสองอะ ใช่สิบสามไหมเนี่ย สิบสาม สิบ สิบสี่ครับ สิบสี่ล้านด้วยความเร็วสูงเนี่ยฮะ จากสิบห้าล้านในไม่ช้านี้นะฮะ ก็วันนี้ผมเป้าหมายของผมก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบล้านนี่ครับ อ๋อร้อย นะมันถึงร้อยล้านอยู่แล้วแน่นอนนะตัวนี้ ถ้าผม กระตุกจนเด้งนะ นั่นก็คือไม่ถึงร้อยล้านแน่นอน นะครับ ก็ไม่เป็นไร ผมมีสองวิธีนะที่จะถ่ายเนี่ยก็คือ เอาอีกเครื่องหนึ่งมาถ่ายนะครับ เอ้ย ถ้วยชา โอเคครับ ก็ถือว่า พอทันนะฮะ เดี๋ยวถ้าไม่ทันก็คือขึ้น อืม มีอีกไหม ที่บ้านจะมีอีกไหม มีอีกไหม มีอีกไหม มีคนไหม เธอไม่มีเลย มาแค่อันเดียวให้ผมเห็นนะ แล้วเธอก็จากฉันไปครับ ถุยมั่วแล้ว อืม อย่าเพิ่งแปลงร่างสิ ยังไม่ได้บอกให้แปลงร่างเลย ขึ้นมานะทามลูกไฟเนี่ยครับ ขอให้มีผู้ดอกเยอะ เยอะนี่ครับ เมื่อกี้ไปแล้วหนึ่งอันเนาะ สองอัน สองอันแล้วสามอันแล้ว โอ้อันนี้สี่กำลังได้ แต่ไม่ทันนะครับ ก็อันนี้ bonus time ก็พุ่งผ่านเมื่อกี้ก็ ขึ้นไปยังยี่สิบสี่ล้านกันเลยทีเดียวเนี่ย อืมก็ถือว่าตอนนี้ทำคะแนนได้ สวยงามเนี่ย อืมมันกระตุกนะตรงนี้ เป็นไรกระตุกวะ มีคนส่งข้อความมาหรือเปล่า โดยิ่งในกิ๊ก นอกเรื่องเนี้ย โอเค อืม โอเคตอนนี้ก็ถือว่าดีเนี่ย ไม่กระตุกและไม่ค้างและไม่เด้งเนี่ย ก็ปกติถ้าอัดนี้มันจะเด้งเลยเนี่ย ก็คือเกมจะไม่ตอบสนองเลยเนี่ย เพราะมันกินแรมมาตอนอัดคลิปไปด้วยกินแรมมาก นะ ผมว่าจะต่อคอมเลยนะแต่ตอนนี้มันดึกแล้ว แต่พ่อด่าเนี่ย เล่นคอมยันดึกเลย อืม จบด่านนี้ถึงสามสิบล้านหรือเปล่า สามสิบล้านพอดีอะ ก็ถือว่าด่านนี้ใช้ได้โทษทีโอเคขึ้นมานัดไทม์ อืม หนึ่งอัน สองอัน สามอัน มีอันที่สี่หรือเปล่า มีอันที่ไม่มี อะไรวะ อันที่สี่ก็ไม่มีให้เรา ดูอะไรวะ งกจังเลยเนี่ย งกจริงงกจังต้องคุกกี้รันงกได้งกดีต้องคุกกี้รันไทยเนี่ย อืม ก็ ชื่อโอ้ยชนชนได้ไงวะ โดแต่ไม่เป็นไรนะเลือดเรายังเหลือเยอะ เมื่อกี้ไม่น่าชนเลยชนได้ไงยังไม่รู้อะ สงสัยกระตุกจริงแล้วครับ ก็ ขอไปด้วย แต่ทีหลังผมคงจะต้องเอาโทรศัพท์แหละ ถ้ามันเป็นอย่างนี้ต่อไปนะครับ ผมจะอดทนไม่ไหวแล้วนะครับ เพื่อคนดูผมทำให้ทุกอย่าง เพื่อคนถามผมไม่ทำ โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก เกมอย่าเด้งนะ ผมเพิ่งถึงแค่สี่สิบล้าน ถึงยังวะยังไม่ถึง สี่สิบล้านตรงนี้แหละ นี่ครับเด้งปุ๊บ สี่สิบล้านเลย พุ่งพุ่งพุ่งโอเคครับ สะใจจริงๆเลย แต่มันกินแรมไม่น้อยเลยนะครับ สำหรับจังหวะเมื่อกี้ ก็ไม่เป็นไรนะอือหือ กระตุกแต่ยังรอดเนี่ย คนไทยคนไหนทำได้ก็บอกด้วยนะครับ นึกว่าผมจะทำได้คนเอ้ย ใช้เลยอย่างนี้ ใช้เลยครับ อืมเพชรเราเยอะปันแม่งหาไว้เราเยอะ เฮ้ยรอดรอดได้ไงวะอือหือจังหวะ จังหวะนี้แหลก อะไรวะ มันแหลกมากเลยเนี่ยฮะ ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรจริงๆก็ช่างแม่งอะ ไม่รู้จะถึงร้อยล้านหรือเปล่า ถ้าถึงก็ถึงนะฮะถ้าไม่ถึงก็คือไม่ถึง ชื่อ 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 ตอนกระตุกให้เน้นนะฮะ slow slow ไว้ก่อนเนี่ย ผมชำนาญแล้วครับเรื่อง slow slow เนี่ย ไอ้ยะ เนี่ยเนี่ย เนี่ยชนเลยอะไรวะ แม่งชนหลายรอบนะด่านนี้นะ ก็ปกติผมจะไม่ชนนะฮะ แต่อัดคลิปไปแม่งชนทุกรอบเนี่ยแหลกจริง อืมอืมอืมเมื่อกี้ผมว่าผมกระโดดแล้วนะ เป็นไปได้เนี่ย อืมกระตุกจริงอืมกระตุกจริงนะฮะ อีกสามสิบล้านผมจะถึงร้อยล้าน ได้อีกสักกี่ล้านถึงผมจะถึงใจถือ ถุย โมแล้วครับ คุณจีเนียซ่าคุณโมแล้ว เอาว่าเขาไม่เป็นไรแล้วกัน แต่จริงอะ อือหือ เฮ้ย ไอ้จะ มันชอบชนว่ะกระตุกจริงอะ โอเคไม่ต้องละ เราไม่พุ่งเราไม่พึ่งกดเลยแล้วฮะ จังหวะนี้คือ จนกูมา bonus time เนี่ย มึงก็ไม่ ยังไม่ เสกขุดเลื่อนให้กูเนี่ย ก็เราก็ไม่ต้องสนใจมันแล้ว ตอนนี้สนใจผู้ดอกมากกว่าเนี่ยฮะ อืมพลาดอือพลาดสองอันเนี่ย ก็ก็จะได้ขึ้น bonus time อีกรอบ ในไม่ช้านี้เนี่ย นี่ฮะได้ขึ้นแล้ว อะไรวะ เร็วจริงวะ หนึ่งอัน การที่จะเอาผู้ดอกบนนี้ต้องมีความไวเนี่ยฮะ ต้องว่องไวอย่างเดียวเนี่ยถึงจะมองเห็นชัดๆนะครับ อะไรวะมีแค่เดียวเหรอวะ อือหือแม่งเสียดายวะ ไปต่อเลยพวก ฉันจะอือหือ อะไรวะเนี่ย ผมเบื่อหลายรอบแล้วนะ ไอ้ที่มันกระตุกเนี่ย ถ่ายคลิปไปกระตุกอือหือ ไม่น่าโง่ฮะ ไม่เป็นไร ได้มีซอน อีกยี่สิบล้านเนี่ย ก็ความกระจอกของผมก็ มีเยอะมากเลย หนึ่งสองครับ ชึบชึบหลบหลบ ชึบชึบหลบหลบ อือหือ เนี่ยไอทีตรงยากๆมัน ทีตรงเมื่อกี้ฮะ แม่ง กระโดดหลบไม่ทันเนี่ย ผมเลยยอมยิง แปลงร่าง ไปด้วยความเร็วสูง อะไรตอนนี้ดิ มันกระตุกเว้ย เฮ้ยทำไมเหมือนเบาขึ้นวะ โอเค thank you อืมกระโดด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  อือทันเนี่ย ก็ไปต่อ มันจะถึงแปดสิบล้านปะเนี่ย จากลักษณะ นี่จะได้อย่างไหนวะ โอเคฮะ ที่ผมตั้งใจเมื่อกี้ก็เพราะว่าชีพเนี่ย ผมจะเอาฟื้นคืนชีพมาใส่ไอ้นี่มากกว่า อือหือไม่ไม่ออกว่ะ อืม อืมอืม อืมอืมไม่น่าชนนะเมื่อกี้ อ้าว อือหือไม่น่าชนไม่เป็นไร มาออกอะไรตอนนี้พี่ชาย ไอคนเขาจนนะนี่แล้ว เพิ่งมาออกครับ ดวงไม่ดีเลยทานี้ นับรองผมว่าไม่ถึง ร้อยล้านแน่นอนนะฮะ มันจะถึงร้อยล้านหรือไม่ถึงก็ไม่รู้นะ รู้แต่กูเล่นแบบกระตุกแล้ว มาได้ถึงครึ่งทางขนาดนี้ ถือว่าสุดยอด อืมอืม อืมอืม โอ้ย จะถึงหรือเปล่า ถึงแน่เหรอ เอาจริงสิ ถึงหรือเปล่าวะเนี่ย อีกห้าล้าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไม่ นี่แหละ คือผม โอเค โอเค ชีสเค้กมาช่วย โอเค โอเคอยู่ โอเคนะฮะ อืม ช่วยกันจังตอนนี้ โอเคครับ ตอนนี้ก็น่าจะถึงร้อยล้านแล้วนะครับ มั้ง เฮ้ย อีก อีกสามแสน เฮ้ย อย่าตาย ได้ไหม ถ้าฉันไม่แคร์ ต่อไปเรื่อยๆนะฮะ ก็โอเค จะเปลี่ยนด่านหรือเปล่า จะเปลี่ยนด่านไหม โอ้ย ครั้งนี้ขอครั้งสุดท้ายแหละ โอเค ได้จริงๆด้วย เฮ้ย สักเก้าสิบล้านจะเป็นอะไรไป อือเฮ้ย สี่ล้านน่ะ ไม่ให้อีก ไอ้แค่สี่ล้าน ให้ยังให้ไม่ได้ อือหือ อ่า บ๊ายบายครับ ก็มาดูกันนะว่าได้คะแนนเท่าไหร่ หนึ่งสองเก้า นะครับ ยี่สิบเอ็ดล้าน อืม แคปหน้าจอไม่ทันนะ โดนเลยวะ ลืมแคปหน้าจอเฉย ผมนี่ขึ้นเลย นี่ครับ ก็โอเค ก็จบเป็นที่เรียบร้อย อืมอืม ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับ วันนี้ก็ขอตัวเพียงเท่านี้จริงๆ สวัสดีครับ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่ง โอเคแป๊บหนึ่ง